โอ้ย น่าเบื่อจังเลยโบ ฉันเป็นโรคซึมเศร้าป่ะเนี่ยโบเอ้ยมันน่าเบื่อจริงๆเลยนะ โบพูดอะไรมั่งดิ เบอ เบอ นายก็เบื่อเหมือนกันใช่ไหมล่ะดูดิฉันเบื่อจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ยกลิ้งไปรอบบ้านแล้วก็ยังไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะ การบ้านก็เสร็จหมดแล้วอ่ะวันนี้ก็เรียนแค่ครึ่งวัน เหมือนเขาจะมีงานอะไรกันอ่ะแต่ว่าพี่เอกขี้เกียจมากเลยวันเนี้ย เอางี้ดีกว่าเราไปชวนพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กไปเที่ยวงานตรงนั้นดีกว่าเนาะดีไหมโบ เบอ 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 อะไรของนายเนี่ยมาเถอะไม่ต้องเบื่อนักหรอกฉันเบื่อคนเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กกันดีกว่าตามมาแค่นั้นพอ มานี่ บู ไม่รู้ว่าพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กทำอะไรกันอยู่นะ เร็วๆโบ บู พี่ฝน พี่ฝนพี่ฝน พี่ฝนอยู่ไหนอะ
ปุ๊กปิ๊กเมื่อไหร่นายจะอึเสร็จสักทีเนี่ย
ได้ยินเสียงแล้วทำอะไรกันอยู่อึอึ
เอ้ยอึก็แม่นแม่นทำไมแม่ต้องให้เราพาปุ๊กปิ๊กมาอึข้างนอกด้วยนะ
โบดูดิปุ๊กปิ๊กเอือ พี่ฝน
เอา พี่เอกมาทำไม
พี่เอกเบื่อไปหาอะไรทำกันดีกว่า
อู้ไปอีกแล้วอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กก็อึไม่เสร็จสักทีจริง
ปุ๊กปิ๊กก็อึเสร็จเร็วๆดิ ปุ๊กปิ๊ก อะไรนุชเรากำลังอึอยู่ เฮ้ยพี่เอกจะไปเที่ยวพี่ฝนไปกับพี่เอกไป
เที่ยวที่ไหน
มีงานตรงนั้นไงตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนอะงานตรงนั้นอะงานตรงไหน
ตรงชายหาดตรงวัดอะไรทางนู้นนะพี่เอกได้ยินเสียงมาเนี่ย
จริงเหรอเดี๋ยวบอกแม่ก่อนได้หรือเปล่าอะ
อ่าไปไปไปบอกแม่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวพี่เอกเอารถออกมาให้
อืม เดี๋ยวนะคุณแม่คะหนูออกไปข้างนอกกับพี่เอกนะคะ จ้าได้เลยลูกกลับบ้านอย่าค่ำมืดนะ
อื
ค่ะคุณแม่
มเอาสีเขียวละกันอันนี้ ปุ๊กปิ๊กเสร็จแล้วยังอ่ะ เสร็จแล้วนุช
พี่เอกพี่ฝนเอาคันสีแดงนะ
เดี๋ยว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 พี่เอกเปลี่ยนสีให้นี่เรียบร้อยละ นี่ขึ้นสีเขียว
นี่ได้คันสีแดงยาว
ไปกันดีกว่าโบ เอา
บอจุกรยานไปไหนอ่ะ
เอาโบกระโดดขึ้นไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไหนไหนบอกว่าจะพาไปไหนนะ
ตรงนี้ไงพี่ฝนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปไหนตรงนี้อ่ะตรงเนี้ยที่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนก่อนต้องระวังตะลุงนั่นอีกแล้วอ่ะ
ต้องระวังให้ดีเลยล่ะตาลุงคนนั้นน่ะ
เวลาเราจะข้ามทีไรมาทุกที
อุ๊ยพี่เอก
ว่าไงอ่ะ
ที่นี่เขามีงานเหรอ
ใช่นี่ไงห้อยโคมไฟเต็มไปหมดเลย
โอ้ยบอบอบอ
โอ้ยเจ้าหมาโง่นี่ช้าตลอด
อุ้ยเมื่อกี้โบ้หายไปไหนเมื่อกี้บึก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 ตั้งนานแน่
อืมโบ้ตัวไปติดอะไรอยู่ตลอดแหละขี่ขี่รถยังไงไม่รู้ให้ไปติดนู่นติดนี่
เอา พี่เอกหันกลับมาอีกทีปุ๊กปิ๊กหายไปแล้ว
อ้าวแล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้สิเมื่อกี้มัวแต่ตามโบ้อยู่อ่ะ
หรือว่าขี่นำเราไปแล้วนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันงั้นพี่เอกก็นำขึ้นไปก่อนก็แล้วกัน
ป่ะป่ะตามพี่เอกมาเอิ้นนี่ยกล้อพี่ฝนตรงนี้มันจะขี่ลำบากหน่อยนะ
มันขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ย
นี่ไง <laughs> เอ้ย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 หงายท้องเอ้ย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 หงายท้องระวังทุกคน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โห
นี่โอ้โห
วันหลังพามาอีกทางสิ
ทางไหนอะพี่เอกมาทางนี้ทางเดียวว่ะ
โอ้ยทางข้างหน้าตรงนี้มันบันไดมันต้องขึ้นมาอย่างเดียวอ้าวนี่ไงปุ๊กปิ๊กมาแล้ว
อ้าวปุ๊กปิ๊กนายหลงไปไหนมาเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันเราวนไปวนมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
แล้วไหนอะที่บอกว่ามีงานอะ
อืม นี่ไงเขามีเกี้ยวด้วยเนี่ยเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้สิ แล้วจะเอายังไงต่ออะ
อืมเฮ้ย เดี๋ยวพี่เอกแวะขอพรหน่อยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอพรงั้นเหรอ
ใช่แล้ว ขอพรนะครับขออย่าให้เจอผีนะคืนนี้นอนดีๆน่ากลัวชะมัดเลยเมื่อคืนมีตัวอะไรมาอยู่ใต้เตียงไม่รู้ โอ
โอ้
้
พี่เอกได้รับพรด้วยล่ะ
ใช่ขนลุกสู้เลย
พี่เอกเมื่อคืนเจอผีเหรอ
อืมอยู่ใต้เตียงอ่ะ
อุ้ยผีอะไรอยู่ใต้เตียงอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าผีหรืออะไรหรือว่าแมงสาบก็ไม่รู้
อืมสกปรกอะสิถ้าเจอแมงสาบอะ
ไม่ได้สกปรกนะมันชอบบินเข้ามาหา
เหรอเหรอเหรอโอ้พี่เอก
ว่าไง
โอ้ของขายเต็มเลยอะ
เห็นปะล่ะพี่เอกบอกแล้วว่าเขามีงานกันวันนี้อ่ะ
เอาตังมาเปล่าอะ
ก็พอมีอยู่บ้างเดี๋ยวจอดรถก่อนดีกว่าจอดจุกุยานก่อนเร็วมา
จอดจักรยานไว้ตรงนี้เหรอแล้วไม่กลัวหายเหรอ
โอ้โหใครจะมาขโมยของเรามีแต่คนขายของมานี่เร็วทุกคน
แล้ววันนี้พี่เอกเอาตังมาเยอะเปล่าอ่ะ
เอ เอาติดตัวมา สี่พันเก้า
จริงเหรอ
ใช่โอ้นี่ยุ่งจริงๆเลย
เออเออโบนี่เยอะ
ทำไมพี่เอกจะจับพี่ฝนทีไรโบชอบเข้ามายุ่งกับพี่เอกทุกทีเลยมานี่พี่ฝน
งั้นถ้าพี่เอกเอาตังมาเอ่อพี่ฝนขอกินขนมหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ
เอาเลยเต็มที่วันนี้พี่เอกกำลังเบื่อเบื่อ
เออ ฮะนี่ไงนี่ไงน้ำแข็งใส
นี่เลยน้ำแข็งใส
ขอเป็นสตรอเบอรี่นะคะ
เอาเลยเลือกเลยเลือกเลย
พี่เอกกินอะไรอ่ะ
เลมอน
ไหนอ่ะของพี่ฝน
เดี๋ยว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 เอาให้แป๊บหนึ่ง เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
ตรงไหนอะไหนเล่า
สตรอเบอรี่นี่แน
เฮ้ย่ ได้แล้วขอกินหน่อยนะ
กินเลยกินเลยเดี๋ยวพี่กินเลมอนนี่
งำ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 อ่ะ
โอ้ย
ทำไมไม่กินน่ะ
รู้สึกว่ามันจะยังไม่ค่อยอร่อยขอซื้ออีกอัน
ซื้อมาผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะเอาละได้ละ
อร่อยหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยเปรี้ยวเย็นขึ้นหัวเลย
เฮ้ยชื่นใจมากเลยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอก
ว่าไง
นั่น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 
อะไรอ่ะ
กล้วย
กล้วยทับเหรอ
ไม่ใช่กล้วยเคลือบช็อกโกแลต
เออแปลกดีเนาะขอไปเคลือบทำไมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบว่าขอกินหน่อยดิ
เอ้ยเอาเลยมาซื้อละกินกันคนละอัน
ไหนไหนไหนอ่ะไหนไหนขอหน่อยขอหน่อย
อ่ะพี่ฝนเอาไป
เอามาหนึ่งอันนะ
อื
พี่เอกกินดิ
ม อร่อยนะเนี่ย
อร่อยอ่ะไหนของพี่ฝนนะ
อันนี้เดี๋ยวเอาให้
กล้วยเคลือบช็อกโกแลตใช่หรือเปล่าอ่ะ
นี่เอาไปกินเลย
โอ้โห ขอกินหน่อยนะอืมไหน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 
อืม อร่อยมาก
ไหนไหนไหนงำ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 เออหวานชื่นใจมากเลยอะ
ปู เฮ้ยอันนี้อะไรพี่ฝน
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อืมหน้าตาเหมือนแอปเปิลเลยอะ
แอปเปิ้ล เสียบไม้เหรอ
แอปเปิล candy
โอ้ยแล้วเขามันเป็นยังไงมันเป็นลูกกวาดเหรอ
มันเป็นแอปเปิลเคลือบน้ำตาลหวานๆน่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวพี่เอกซื้อให้ทุกคนเลยมาเอาไปคนละอัน
อืมขอบคุณมากเลยนะงำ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 โอ้โหหวานชื่นใจมากเลยอะ
โบหลบพี่เอกจะให้ปุ๊กปิ๊ก
พี่เอกดูปุ๊กปิ๊กดิ
ปุ๊กปิ๊กไม่กินน่ะดูทำหน้าแปลกๆด้วยอ่ะ
ไม่กินที่ไหนแล้วเมื่อกี้พี่ฝนเห็นแอบเก็บใส่กระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินที่บ้านแล้วกันนุช
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะสายไหม
โอ้สายไหมเหรอขอมั่งขอมั่ง
เอาไปเอาไปเดี๋ยวพี่เอกซื้อมาเยอะๆแล้วแบ่งกันคนละอันนี่
โอ้ อันใหญ่มากเลยอ่ะ
อร่อยไหมพี่ฝน
โอ้ สายไหมหวานชื่นใจอันเบลเลอร์เทอเลย
งับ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 อืม
อืมโอ้ยวันนี้อิ่มจริงๆเลยอ่ะพี่เอก
เฮ้ยค่อยดีหน่อยเอ้ยลูกโป่งสวยๆอ่ะโอ้ยทำไงดีอะพี่ฝน
ฮะทำไมอ่ะ
พี่เอกอยากได้ลูกโป่งอ่ะ
อยากได้ลูกโป่งเหรอ
หน้ากากก็ฉวยนะแต่ว่าพี่เอกไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
เอ้าตังหมดแล้วเหรอ
โอ้ซื้อของมาสามสี่ล้านตังค์หมดแล้วอ่ะ
โอ้โหน่าสงสารจังเลยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนซื้อให้ก็แล้วกันนะเป็นการตอบแทนที่พี่เอกซื้อขนมให้พี่ฝนน่ะ
เหรอเอาอันเนี้ยเอาอันเอาเอาเอาลูกโป่งไก่อ่ะ
ลูกโป่งไก่เหรอ
ไก่เอ็กเอ็กอ่ะ
โอ้น่ารักทั้งหมดเลยอ่ะมีหลายแบบเลยจริงๆแล้วพี่ฝนก็อยากได้ลูกโป่งกระต่ายเหมือนกันนะแต่แบบว่าอืมซื้อให้พี่เอกก็ได้นะเอาลูกโป่งไก่หนึ่งลูกค่ะ
นี่เท่เลยลูกโป่งไก่เอ็กเอ็ก
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เออเท่เลยอ่ะโห เฮ้ย
ทำไมอีกอ่ะ
พี่เอกเห็นอะไรข้างล่างด้วยดูท่าทางวันนี้ทะเลมันจะแบบ
อะไรเหรอ
คลื่นลมไม่ค่อยแรงมากนะดูสวยดีเหมือนกันน่ะอยากลงไปเล่นน่ะ
ทะเลเหรอ
อืมเราไม่ได้มาทะเลกันต้องนานแล้วนะ
เออใช่แต่แบบว่าวันนี้ทะเลสวยจริงๆเลยนะ
อืมอากาศก็อบอุ่นกำลังดีน่าลงไปวิ่งเล่นมากเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่แล้วทางลงมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้สิเอาอย่างนี้ก็แล้วกันอ๋อนั่นไงทางลงนี่ไงถึงแล้ว
นู่นไง พี่ฝนเดินตามพี่เอกมาเร็วสองคนนั้นยังอยู่ป่ะเนี่ย
อยู่สิอยู่ข้างหลังนั่นไงโบกับปุ๊กปิ๊กก็ยังอยู่
บู
ว่าแต่วันนี้สนุกดีนะ
เออก็มีความสุขดีนะบางทีหยุดครึ่งวันนี่มันก็ดีเหมือนกันเนาะ อืม
อืมใกล้ถึงทะเลแล้วว่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างอ่ะ เฮ้ยพี่เอกเห็นอะไรแวบๆด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวลงไปดูก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า
เห็นอะไรหรอ
พี่เอกเห็นอะไรเขียวๆเป็นเม็ดๆอยู่ตรงพื้นทรายน่ะ
เขียวเขียวเม็ดเม็ดหรอ
เอออะไรไม่รู้ถั่วเขียวเปล่าไม่รู้อ่ะ
โอ้นั่นไง
เห็นเปล่า
โอ้เป็นลูกๆเลยอะอะไรอะ
เฮ้ยไม่ใช่ถั่วเขียวแล้วแหละเม็ดมันใหญ่มากเลยนะพี่ฝนนะ
โอ้งั้นเดินไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
ตามมาแล้วพวกเรา
เฮ้ย
บู
อะไรอะ
อะไรก็ไม่รู้เอ้ยเอ้ย นี่มันคือโตแมง
แตงโม
อาจจะแตงโมถูกแล้ว
เฮ้ยแตงโมลูกเบลเลอร์เลยเฮ้ยเบียกทำไรอ้า
ตีโอ้ย
ย
โฮ้ยจะปิดตาตีแตงโม
โอ้โอ้ โอ้เฮ้ย
ทำไมแตงโมมันบรึมบรึมได้
เฮ้ยแตงโมมันระเบิดแรงมากเลยอะตกใจหมดเลย
เฮ้ยเราไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าอันตราย
โอ้อันตรายสุดๆเลยอะ
เฮ้ย ปุกปิกาโบอ่ะ
เฮ้ยสงสัยตกใจวิ่งไปที่อื่นแล้วละมั้งพี่เอก
สงสัยจะวิ่งไปแอบมาเดี๋ยวพี่เอกอุ้มไปนี่ไงอยู่นี่เอง
โอ้เจอแล้วปุ๊กปิ๊กกับโบวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปที่ไหนมาเมื่อกี้
อืมเรากลัวเราวิ่งไปหลบตรงร่มนู้นแน่นุช
งั้นเราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อดีกว่าพี่เอก
เออพี่เอกว่าเราลงไปที่ชายหาดเลยดีกว่ามาเร็ว
ลงไปที่ชายหาดชุดนี้เนี่ยนะ
เอ้ยแค่ลงมาดูเฉยๆยังไม่ได้เล่นน้ำสักหน่อย
ระวังนะระวังนะวันนี้ทำไมพี่เอกซนจังเลยอะ
มาเร็ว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 
เออเออเฮ้ยวิ่งตามไม่ทันแล้วเนี่ย
บูบูบูเฮ้ย
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
พี่ฝนปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วอะ
อ่ะเฮ้ยตัวอะไรอะ
เอ้ย อะไรมาเกยตื้นอยู่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
หืมปลาโลมา
เฮ้ยไม่ใช่ปลาโลมาแล้วพี่เอก
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาฉลาม
ปลาฉลามเหรอ โอ้ยเอาของไม่กัดเราด้วยอ่ะ
เออเขาไม่กัดเราอะดิแล้วเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันตอนไหนอะเนี่ย
อืม ก็มันเดี๋ยวมันเปียกไงถอดออกเมื่อกี้เนี่ย
หรอเฮ้ยปลาฉลามสีสวยมากเลยอะ
ทำไมปลาฉลามมันสีชมพูกับสีฟ้าด้วยอ่ะ
ไม่รู้ดิ Baby Shark ก็เปล่าอะ
เบบี้ชักกระดึกกระดึกกันเหรอ
เออ ใช่ Baby Shark กระดึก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 กระ Baby Shark กระดึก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 
อ๋ออย่าร้องนานเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
<laughs>
ฮะ เป็นตัวอื่นได้ไหม Baby Shark Baby Shark แทนได้ไหม
Baby shark จุบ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  baby shark จุบจุบกระดึกกระดึกกระดึก
ถ้าโดนนี่เรียบร้อย
เฮ้ยน่ารักจุงเบย
โห น่าสนุกจังเลยทุกคน วันนี้มีความสุขดีจังเลยนะ
อ่า ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาทะเลกันใหม่นะ
ใช่แล้ว การมาทะเลนี่มันมีความสุขนะ เราได้ผ่อนคลายคลายเครียดด้วยจริงไหมโบ้ บู
Baby shark กระดึบกระดึบกระดึบ baby shark กระดึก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 